เอา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยมื้อนี้สูสิไปไสมื้อนี้
หากระป๋องครับ
หากระพองครับ
แถวใดโซนใดโซนใด
น้องเจ้าครับ
น้องเจ้าครับ
น้องเจ้าเนาะ
ครับ
เอาโอเคมื้อนี้พี่น้องเฮากับสิพาซุมเด็กน้อยไป เฮ้ยไว้เด็กน้อยพาผมไปไม่หาของกระปอมเด้อว่าสิได้หลายหรือได้น้อย เดี๋ยวเฮากลับไปกันปะ
ฮะ
โอ้ เดี๋ยวครับพี่น้อง มีเด็กน้อยเห็นแล้วเด้อกระปอมยิงเลยเจม
ไปเลย
โอ้แม่นหัว เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เอาเสร็จแล้วดิ
อุ้ยถึกกระบอกตาย
ไปเก็บเอาแม่
เฮ้ยเอาเข้ามา
เนี่ยมึงยิงถึกกับกูเลยแต่บ่ตาย
เมื่อกี้ยิงถึกอยู่เดียวเมื่อกี้นี้
ข่อยกระทึกเมื่อกี้นี่แต่มันบ่ตายประเด็นน่ะ
ไปใส่
มึงอย่าลูดนี่
ใส่
ใส่
ช่างหัว
คุยเลยว่าคุณสิเห็นสัว
อะไรนะ
ยิงตายเลยก็ได้
ตายเลยตายเลย
บ่ได้แค่สละเนาะ
หินมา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  หินมาหินมา
โตไปอยู่
เนาะ แม่ความตัวมือ
เนี่ย
ไม่คล้องมีสุมคล้องเอาเอิก
กูเห็นนะมึงสิ เอาดีๆ
เห็นอยู่บ่สูเข้าไปต้องมึงเบิ่งดู
ไปก็ยังไม่ได้ครับ
เขาบอกว่าเป็นยัง
เอายิงอีละ ทึกอยู่บ่สู
สีใด
สิได้กระปอมเดี๋ยวนี้
กูกับมึงยิงถึกแต่บ่ตาย
นิ่งถึกปากกูได้
สีใด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวหาโดดละฮะ พี่ละพี่ละพี่เดี๋ยวพูดเดี๋ยวพูดเดี๋ยวพูด ลงหลุมซะแล้วเนาะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ไปสิ
นี่ลงหลุมนี่
เฮ้ยทางรู้ถูทางลุมดู
โหมั่วชิบหาย
ทาง อย่าไปยิง
มาอยู่ค่อย
นี่เสาเล็กเอาไปคล้องเอาเลยอย่ายิงบักต้มเดี๋ยวลงซ้ำเห็นบ่ฮะ ไปไหมไปไหม
อีกสารอีกสารนู่น
นี่ลงแล้วกินเห็นอยู่ว่าลงนะ
เห็น
นิ่มแล่นลงนิ่มแล่นลงนี่ เออแล่นลงเดี๋ยวโดดละ บักเกมมาแล้วบ่วะ
ยัง ตัดอีกแล้ว
ฟิล์มอธิบายด้วยเจอกระปอมยังตอนนี้
เจอกระบอมแล้วครับตอนนี้
เจอแล้ววะ
เจอครับ
อยู่ไสอยู่ไส
นั่น
ตรงไหน
ไม่
ไม่ไหน
ไม่นี่ ไม่นี่ครับ
ไสกัน
ไม่ตรงนั้นครับไม่ตรงนั้น ตอนนี้เราก็
มันลงเร็วหัว
ลัก
มันลักอีหลีว่ากระปอมเว้ย ไม่ยังอีกสู่บาดที่ทางนะ มึงหากระปอมตัวใดกันแน่บ่เกมเดี๋ยวนี้
น่าหาอะไรกิน
เฮ้ยมันยังบ่เล่นพอคุณนะ แม่ลงโกนบ่เบิ่งดู
ลงคนก็แง่เลยแล้ว
เห็นบ่
เฮ้ยดิ
เฮ้ยเอาไหม มึงเดมึงเดมึงเห็นอยู่มั้วะ
ค่อยเห็นแล้วมึงยีดิ ค่อยว่าตะปู
เดี๋ยวกูลองยิง
บ่ได้บ่ได้ตัดทิ่มตัดทิ่มตอนนี้
ยุ่นเข้าไปยุ่นเข้าไป
ไอ้บอได้ตัดแล้วตอนนี้ตัดทิ่มเลย
มึงอย่ายิงไหม
ยิงมั่วอีกดู
ค่อยเห็นเฮ้ย ท้องนุ
ผู้ข่อยหาเนี่ย ผู้โอให้นะหาแล้วนี่คือเห็นได้คือได้ไอ้บอ
แม่งบ่ เซมงหรอก
ถือบ่
กูถือ
เฮ้ยสูข้องกับไหมฮะเด้ไม่มึงฮะเด้ไปได้มั้งกับไปใส่เด้เอาละแม่ ฮะเด้มันนอนอยู่ในไม้ฮะเอาละแม่ ป๋าในไม้ฮะเด้ผู้ชูข้องละแม่
มา โอ้แม่
เอาบักอดัมบูเห็นอะไรบ่เดี๋ยวนี้
เอาปีเอาคอดิ
พี่ นี่นะ
ยิงเหรอแม่
พี่โค้งนะแม่
เสือกยิงถึกไม้อีก
บอกโอ้โค้งเศร้าเศร้าเศร้า
โอ้
กูเสียสิเตะอยู่ว่าเด้มึงสู
ที่ได้
อยู่โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวกูยิงเอง
โอ้แม่งตัวน้อยๆกูนึกว่ากูได้
เอาเลยแล้วฮะเด้อ
ฮะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เอาเบิด
แม่
เอาเบิดเอาเบิด
เอาเบิด กูบ่เห็น
บักอันนี้ก็บูเห็นหรือไม่จนสิจุ
ซื้อกิโลอะไรปอ
เอาแม่เอาแม่จับเอาแม่
จับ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  โอ้แม่งบอดมือจับ
อย่าฆ่ามันไหน
เฮ้ยเหี้ย
จับเอาอย่าย่ามันกัดบักเจม
ข่อยเคยถือกัดเลยดิ อ๋อปวดบัดเลย
เอามาอีกเนี่ย
นี่ ข่อยถือกัดนิ้วนี่แหละไอ้ปอย
โย่จะเป็นอะไรจะตายละ
ถ่ายอยู่บ่น่ะ
ถ่ายแล้วเอามาโชว์เขาเบิ่งน้ำ ปล่อยไปตั้งหลายตัวแล้วสู
ได้ทางน้อย
ไม่ขอยิงติดไม่มันตกเลยเนาะ มันถึกมันพร้อมในเมื่อกี้ไอ้ปอ
ไม่ถึงค่ะ
บักไอ้ยังนะเสือขาวกูลืมชื่อมันบักยังนะ
ออม
มันบ่เห็นกูนึกว่ามันเดไม่จนสิจุมันกระปอมันยังบ่คล้องมันยังของมันวะ
โอ้ค่อยบ่เห็นเลย
ค่อยเย็นค่อยคล่องเลย
มันน้อยเห็น
ค่อยก็ยัง
ไม่เห็นโอ้ตัวน้อยเลย
บ่ครับ
เอาบักเกมยังบ่ได้อีกบ่เดี๋ยวนี้บักฟิล์มอย่าไปบังกระป๋อม
อุซ่าไอ้ปอยปอไอ้ปอไอ้ปอถามอยู่ว่า ที่จริงมันอยู่
ค่อยกะปุ๊บตกแม่งกูยิงถึกตกไอ้น้องเจมบ่มันเซอร์เลยกูเลยเอาอะไร
ฝั่งนี้ ได้แล้ว
เออเอามาโชว์
นี่
เออนี่เด้อครับพี่น้องเกมได้ละตัวนึงอะไป
โอ้มีไข่อย่างไรนี่
กูจะแหกตาดีๆบัน
เออพอก่อน
ไปไหม
เอาไหมเอาไหมไหมอยู่ไส
บอกกูก่อนจี
กูออม
โอ้ข้างในผู้ข้างในผู้
กูดีดีดีของ กูขอจะเห็นเด่นไอ้ปอ
เฮ้ยเฮ้ยคุบเอาไหมคุบเอาไหม
ไอ้ปอออกเนี่ยมันถือจะได้
อย่ายิงไก่บักโดงมันสิไป
โอ้โห
เอาเลยเอาไหม
อุ้ย
หูขี่
เจ็บอัน
เสร็จบ่
โค้งโค้งโค้ง
เฮ้ยคว้างเอาคว้างเอาไอ้นั่น
เอา
คว้างเอาคว้างเอา
เอาคอถืออยู่บ่
เอาเลย
เฮ้ยเฮ้ยมันสิรุดจับเอาไหม
จับจับจับ
จับเอาไหมมันสิไปสัว
เอา ลง
จับเอาจับเอาเย็ดเล่นห่วย
แต่ว่าหัวมันวะ
ข่อยกำลังสิยิง
ยิ่งบ่ได้ถือ
เจ๊เอาเอง
ข่อยกำลังสิยิงเมื่อกี้เนี่ย
จับหัวจับหัว
พอดี
โอ้ยยิ้มอย่าปล่อย
อุ้ยมันสิรุดเร็วมันสิรุดเร็ว
โอ้ยสูเอ้ยกูสิเตะอยู่นี่
สวย
เออได้อยู่เนาะซะ
จับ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 
ไว้
เออเอาโซ่มา
ได้แล้วครับนี่ครับ
เอออย่า
เออ พอแดงตัวนี้
โอ้พี่น้อง
โอ้โห
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เฮ้ยสิรุดหรอ
เร็วเร็วเร็วมันสิไปห่าน
โอ้ เฮ้ยอย่าปะเฮ้ยยิงเอามาเอาลูกศูนย์มา นั่น
โอ้ยิงบริถึกเลย
บอกเล่าเว้ยย่านบ่
เดี๋ยวเพิ่งวางลงดินแม้เวลาคล้องมันได้นะ ไปแล้วบ่
ไปดิมันโตเจมมีสองตัว
มา
พี่เลยพวกมานะ
ตัวน้อย
ไป เออเฮดช็อตเฮดช็อต
สัตว์แล้วมันอยู่ไหนล่ะ
ไปโอ้ยยังไม่ตายไปแล้วเกม ไปแล้ว มีสองตัว
มันคือรุดบ่เฮ้ยบ่วงเฮาเฮ้ย
เอาได้ดิ
คล้องก้อนฮะ
ไม่ได้อยู่หรอกดึง
ขี้มันใส่ยังบ่ได้ถึกเลยมึงกับฟ้าคล้องบักอันนั้น หัว
จิ๊บไป ไปเห็นยัง
เอาคล้องเลยไหมเอาไหมยิงเลยไหมไผสิยิงกันยิง
มาเอาไหมเอาไหม
ยิงเลยไหมยิงถึกปลากันเลยสู โห
ยิงคือกูได้โกมึงบ่ได้มั่วเลย
บักฟี่มึงยิงมั่วอะไร
เอาไปใส่ละ
เฮียซ้ำ
เห็นอยู่วะ
แม่งพากูมาเฟียนนิ้วเอาไปคล้องโยนให้กู โยนให้กูไปคล้องอ่ะ
มีหูอยู่เว้ยใส่ใส่
นิ้วไปคล้องโยนให้กู
ตัวคือข้องบุถึกมอนี่เมื่อกี้นี้
บอกมันบอกว่ามันดึงซากโพด
บ่มันเลยแล่น
มันเข้าคอเนาะออมเนาะ มึงดึงซากโพดเออถ่ายมันเล่น ให้กูเข้าดึงเลย
มากูยิงให้มาฟิล์ม
เอาไปกู
นี่มาบัวออก
ลงไปลงไปลงไป ได้ปะ
ต้องดูฮะ
นะ มันอยู่แถวนั้นแหละ
โห มึงตามไปใกล้ๆเขาฟิล์มเวลามึงถ่ายตามเกาะติดเขาเลย
มีโกนเลย
เอาอีกละบ่ได้อีกละบ่ฟิล์มหยุดเลยมันบ่ได้เลย
โอ้ย กูดู
ไปแล้ว
อธิบายอธิบาย
ยัง
วันนี้
เฮ้ยนางติ๊กมา
เดี๋ยว เขาไปทางไหนเลย ข้างในไม่เห็นว่า
เอาบ่คล้อง ไปแล้วบ่
นี่มันอยู่ในอันหลังนะฮะ
ลังอะไร
มันอยู่หลังนี้มันต้องมีข้อสอบ
เฮ้ยลงแล้วลงแล้ว
ลงแล้ว
กูเห็น
อย่างวันนี้ได้เจอกระปอมนะครับ
เยียบ
แน่พอใช้แล้ว มันได้แล้วทีนี้โอ้ยเสียดายดิ
ไม่ได้
มันได้ลงละ